หลายบ่แม่ เนาะ
หอม ยังแม่บ่มัก
บรรยากาศข้าวเช้ามื้อนี้ครับ
เขามาแม่น
ครับ ผัดหน่อไม้ส้มใส่ซี่โครงหมูครับหรือว่าหน่อไม้ดองนะครับ แล้วแม่ก็มีอั่น ตำบักแตง ปิ้งปลาดุก ผมก็ทอดไข่พร้อมครับ ถ่ายได้กินข้าวเจ้ามื้อนี้ครับ เพราะว่าเข้มๆแน่นอนเพราะว่า ให้พวกแม่กินก่อน
เด้อแฟนคลับกินข้าวเด้อ เด้อปิ้งปลาดุกกับตำบักแตงเด้อ มันมีปิ้งปลาข้อน้อยดอก มันคือผัดโค้งหมู เนี่ยเปลี่ยนเบิดตัวแนว เสียอย่างเดียวคือกินเราก็เป็น
ครับ ซิมครับ ให้แม่จมก่อน นี่ครับ หอมผักโหระพาหอมพริกแกง ถ้าซื้อมาอีหลีก็ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับ หอมโหระพาหินๆเลย แล้วผมจะเอาลูกโดดนำ
เก้าอี้จ้ะ
ขอค่ายกของครับ เป็นได้เครื่องในงัวมาใหม่
เลย15 โล
จักโลกว่าแม่10 โล ครับ
50
ชิมแต่หน่อไม้ส้มเบิ่งครับปรุงบ่ได้เพิ่มอิหยังเลยครับตอนปรุงตามวิดีโอเลย
60โลพอเดียว เออ
ชิมเบิ่งแม่ แม่ชิมเบิ่งแล้วครับ หอมหน่อไม้ส้มหินๆแซ่บอีหลี
จ้ะคุณ
หอมหน่อไม้ส้มครับ เข้ากันกับเครื่องแกงพริก หอมดีเลย ใส่ได้ครับ หมูกรอบก่อน ยำเลย เรื่องหอมขอบ ขอบคุณครับโชคโซนมากครับ ทอดไข่ได้เป็นจั่งใดว่าแม่ชิมไปแล้ว ใส่สูอย่างครับทอดไข่สูตรผมอย่างละนิดละหน่อย ข้าวไข่เจียว ครับบ้าง แค่จะเป็นกระดูกหมูอ่อนมันแซ่บครับ แต่มันหยำยากมันต้องใจคายออกมา เสียเวลา แซ่บ หมูอ่อนกับหยำไหม แซ่บมาก เยี่ยมปิ้งปลาตำบักแตงแม่วะ อาหารอีสานก็บ่ลืมครับฝากไว้ ตำบักแตง ใส่กับทอดไข่ สามีก็สุดยอดแล้ว ทอดไข่ตำแตง กินทอดไข่ตำแตงก่อน แซ่บมาก เนี่ยคือแน่นนะฮะ ของแท้ต้องใช้มือครับ กระดูกมันแน่น เจียมก้นแล้วตัวนี้ เหยียบได้แซ่บเลยตัวนี้ ครับกระดูกย่าง กับตำบักแตง แตงต้องน้ำหลายๆ แซ่บมาก เป็นปลาดุก แบบนี้แจงไผ่น้ำครับหนึ่ง ไอ้แซ่บตรงมีโหระพามานำ ที่หอม หอมโหระพาคักเลย ใช้เวลาแทะดูกจักหน่อย หน่อไม้ส้มแม่พอดีแซ่บเลย เปรี้ยวๆหน่อยๆเค็มหน่อยๆแล้วกินมันสิแห้ง กินหน่อไม้ส้ม ชิมให้เบิ่งจั่งซี้ดีกว่าครับ จั่ง น่ากิน จะมา ซี่โครงหมู เอาเฮีย ให้พ่อชิมให้ไหม จะเป็นยังไงเนี่ย เสยให้ครบโอ้ยมันมาแล้ว
ลูกหลานอยากอยู่บ่ลูก
โอ้ยขอบไปจากแค่อีกแล้ว แต่หน่อไม้ส้มก็ได้ผัดใส่หมูสับก็ได้ครับหมูเนื้อหมูธรรมดาก็ได้
ลืมบอกลูก หมู ปลา
อุ้ยมีหมูป่าอยู่
ทาง
ไว้แต่ผัดเผ็ด
เขาให้ ร่มเย็นเนาะ
แต่หน่อไม้ส้มก็แซ่บครับ
พ่อว่าไปใส่พริกเอาไว้นะ เริ่มมาติดต่อ สามีติดต่อ เรามาติดต่อ ใช่แล้วผัดหมูป่า
แซ่บเนาะหมูป่ามัน
มันถึงตอนยังไงนะ ตอน ตอนละโล
ให้ไปเอาช้อนใหญ่มาลองกันนะ ตักในเจ็บครับ ยังคงไม่หิววะเนี่ย มาแล้วครับ ส่วนใหญ่
โอ้
<laughs> ใหญ่กว่าแม่
มันก็โพด
นี่ครับสอนพี่ปูที่ว่าฝากครับ เอาซิมให้เบิ่ง
คำใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่มาให้
<laughs> จังเขาว่าเฮียบ่หกครับ เพราะว่าธรรมดาก็เป็นคนบ่เฮ็ดของเฮียผมกินให้เบิดทุกเม็ดอยู่แล้วครับ แต่เวลากินสดเข้าไปมันเฮียซ้อน เกี่ยวกับเมนู ผัดหน่อไม้ส้มนี่แหละครับ ได้เต็มๆเลย บานทับพี่เนาะ
โอ้
<laughs> แบบมา ปากเต็มคำเลย แล้วเดี๋ยวมีกระดูกอยู่โครงหมูครับต้องไปคายออกก่อน เดี๋ยวไม่พอลองมีอีกอันนึงว่า บวงไง ใหญ่ครับ พอมองแล้วมันยิ้มเลย ครับสาใจเลยกิน แล้วมันใหญ่ไปนั้นเถอะทะไปจักหน่อย เดี๋ยวสิว่าบ่ชิมให้เบิ่งหาเห็นแล้วครับ ทอดไข่ตำบักแตงครับที่นี่ สดเข้ากันโอ้ย ผมไม่เฮียครับที่เฮียให้เราหรอปะ เข้ากันถึงข้าวเจ้าเข้ากันครับข้าวไข่ตำบักแตง ชอบมาก เนี่ยชิมหน่อยแม่ไม่ค่อยมักข้าวแข็งมา
ซื้อของมาเฮ็ดมาสู่กิน มันซื้อ
เบิดดูเนาะกินเบิดวันตัว
ของเฮ็ดหยัง
ต้องเปลี่ยนยี่ห้อใหม่
กินบ้านมัน
มันบ่น่าดู
มันแซ่บเลย
แซ่บดูแหละมันไม่น่าดูนะแม่นะ มันเป็นเละๆเหมือนข้าวต้มนะ อันนี้เราเก็บไว้ถ้าผัดต่อก็ได้อีกครับ แม่สมัยก่อนแม่เคยกินแต่อั่นข้าวเหนียวแล้วก็เอามาต้มมาหุงกิน
ไปกวนมัน
เป็นก้อนเป็นก้อนเละๆครับ ผัดก็ผัดแบบข้าวเหนียวมาผัดเลยแต่ก่อนใส่แต่ซีอิ๊ว
มันถึงนุ่ม
ก็เลยมักข้าวนิ่มครับข้าวแบบเละๆแต่ผมเกิดมาผมก็มักข้าวเป็นเม็ดจั่งซี้ล่ะ
เคยกินเป็น
ตำบักแตงปิ้งปลาดุก ปลาดุกอยากเอียบมักรสชาติ หนักไปจักหน่อย เค็ม
เอียบมา ตรงนี้มากินก็เป็นคน
แม่น คันนึ่งสิพอดีเลยปลาเพราะว่าเอียบไปรสจัดแต่ว่าแซ่บอยู่กินกับข้าวเหนียว กินแต่เนื้อมันแล้วก็กินกับข้าวเหนียวเลยจั่งซี้มันสิพอดีเลย เอาหน่อไม้ส้มแม่แซ่บ ทอดซี่โครงหมู
ส้มบ่ได้จืดบ่ บ่ได้ต้มบ่
บ่ล้างน้ำซื่อให้แม่ล้างน้ำแล้วแม่ หึ
ข้าวงามเดียว
ล้างน้ำเดียว แซ่บบ่พ่อ
แบบจุ๊บ
เคยกินอยู่บ่เมนูนี้เอ้า บ่เคยกินรู้ได้ไดว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด
เครื่องปรุง ปรุงแซ่บก็แซ่บ
ปลานั่งเสียมนั่งหลายอยู่ตรง นั่นบ่
พ่อไปอุ่นนึ่งปลามากินเฉย แซ่บมากครับ
นั่นเห็นมา ไปมีแห้งยาวไปอย่างนี้ ก็ได้กินข้าวเหนียว
มันเป็นหยังแม่
ท้องมันกระเพาะพอดี
เคยกินแต่ข้าวเจ้าบ่
กินแต่ข้าวเจ้า
ไปกินข้าวเหนียวมีแรงยาว
จ่อยเกือบตาย
คนเคยกินข้าวเหนียวแล้วกินข้าวเจ้า เดี๋ยวสิแกะเอาแต่เนื้อมันสดคำแซ่บๆคาซี่โครงมันเลย
นรกบ่จักของดี
มันย่อยง่ายบ่ข้าวเจ้า
เขาก็วางซั่นน่ะแพทย์หมอแนะนำเพิ่นแนะนำ เคยกินมาแตะอ่อนตะออดแล้ว ลิ้นตัวงอนนิดหน่อย
อยากให้หอมต้องเอาโหระพาใส่นำแม่หอม
เออเอา
<laughs>
เอาทำไมกินเอาทิ้งให้ยัง เป็นผักเนาะ สมุนไพร
ให้ตึงเคลียร์ออกเคลียร์โหระพาออกบ่กินผักเลย
มันเป็นยา ระบายลำไส้ดี
แล้วมันอ้วนเนี่ยอ้วนกว่าหมู่เนี่ย
อุ้มน้ำ
น้ำหน่อไม้ส้มมาราดอีก แซ่บๆเลยครับ ถึงทอดไข่ หน่อไม้ส้ม
คำเดียวก็อิ่มแล้ว
ออกมา เยอะ
ส่วนมาให้มันหูจักค่ะ
เห็นเขาปั้นบ่
เอาเรื่องมาให้น้องเสือ
ปั้นอยู่ใต้ตะแคร่นะครับเห็นเขาปั้นน้ำเด้อ ปั้นมันอยู่ใต้แคร่คนเดียว
ทำเรื่อง
เมียวๆหลังบ้านพุ่น
เราเรียนรู้เป็นโลกมันจะทำธรรมดา รถธรรมดา
รถธรรมดา
มา
หนึ่งปลา ปั่นแรงเลย
ปั้นไปไล่เมี่ยว หลังบ้านเนาะ พอดีหนักๆเลย ใช่ ไอ้ยังไปส่งนะสวัสดีบ่ สวัสดี
เราลูกกับเมีย เรากับเมียเราไปวัดไปหาย่า
แต่ผมเพิ่งข้างไปเนาะ
เมียลูกก็ข้างไปเรียนเนาะ
บอกเมียนอนน้ำ
ลูกข้างเห็นบอกเลยว่า
ขึ้นเห็ดหมูเนาะ
เฮ้ยเขาบอกให้เล่น
มันบ่เห็นเสียงเลย เที่ยวไป10กว่าโล15โลเนาะครับกันกลับมาอีกเป็น30ฮอดบ้านเราซื่อ
ขับรถไปคนเดียว
เหลือไกลโล
มันนะผมว่าลูกหลาน
เนี่ยเอาหน่อไม้ส้มใส่หน่อยบ่ครับใส่หน่อไม้ส้มหลายๆกว่านี้มันสิแซ่บกว่า แซ่บหน่อไม้ส้ม
บ่ได้ปรุงงานตัวนี้มาประกอบเลย
ไปน้ำวัดมันก็มาสิย่านไป มันขึ้นไปพุ่นรอพุทธรูป รอเป็นขาเบี้ยงมันนั่ง มันก็ไปดึง จ้ะ อีน้ำทิพย์ มึงก็จะมามึนเนี่ย หัวเซย
วัด
ลูกหลานผู้อื่นก็มาติดไปถึงที่เนาะก็นั่งมองๆเนี่ย
ดู
เอ้ย เพิ่นก็มันไปนั่งน้ำไปดินน้ำจะหน่อยมันก็ลึงกันตัว อ้าวมันก็พุ่นแล้ว ตรงไหนเป็นตะนั่งตรงไหนเป็นตะดึง
หลวงปู่ครับ เพิ่นชื่อหยังเหรียญไทยบ่
เหมือนใจ
อ้ายเป็นศิษย์เอกเลาบ่ ศิษย์เอกเขาเอิ้นหยังก่อนมรรคทายกบ่
เรื่อง
เอิ้นหยัง เรียกศิษย์ซื่อๆนี่บ่
เรื่องที่ทำ
เลี้ยงหลวงบุญธรรม
พุทธไปค่อยๆเพิ่มเนี่ย คือมันแบบไม่ได้รู้ได้แบบ
มาทายกกรรมการผู้บริหารวัดแบบ
อืม
ผู้คุมกิจการในวัด มายก
เอ้าเอ้ย
กรรมการก็ผู้หนึ่งต่างหาก
เอาอะไรเหี่ยวหรอบ่
นี่
ลูกหลาน ไอ้เหี่ยว
ได้ยินเสียงอีจิบจิบบ่ได้
มันเรียนกับพ่อ
เงินทุกบาทอยู่เพิ่นเป็นดูแลรู้จักเบิดบ่
ของวัด รอบๆเจ้า
มรรคายก
ขั้นตอนหนึ่ง
อยู่เขาไปหากับกรรมการ
หรือว่า ไอ้ร้านดูแล กดเงินไปใส่จักเท่าไรล้าน เปลี่ยนมา ติดกันไล่ออก
คนเพิ่นเกิดบ่ได้บางกรรมการห้องกรรมทายกมันยังบ่มีผู้เดียวกรรมการห้องเห็น เป็นกรรมการมาอยู่
การ เปลี่ยนให้มัน
บ่มีกรรมทายกนี่มาแบบเจ้าเป็นไงก็มู
มันอยู่ในหันนี่เท่าใดเท่าใด เอารถเอาไปซื้อรถเอาไปเรียน
รองเจ้าวาดกรรมทายก
ร้านเพิ่น เข้าให้เป็นเด้อ
บอกให้ร้านไปบอก มันสิไปเฮ็ดหยังมันก็หาผลประโยชน์มัน
ผมอยู่เชื่อ
มันขาด
อยู่ที่เรื่องหัน
มันก็ขาดยังรักตรงนั้นเลยก็ไปเรื่อย
ไปดูแล มันก็กดไปซื้อรถตัวจะไปเฮ็ดหยัง
มัน มันก็ออกไปนี่ ใส่ใจกับ
มันกดไปใส่แล้ว มันกดบ่เบิดเด้อ มันไปใส่เนาะ เวลาไปตายบ่ได้ใส่เขาสิว่าเด้อไปกดไปซื้อรถมันตัว
ร้อยยังติดอยู่แน่ ถ่ายดูทุเรียนมันหวาน เห็นบ่ นี่แบบแตกพร้อม มาลอง
อยู่ได้ตัวมัน
หอมชื่นใจ
เอ๊ะ
หอมชื่นใจเด้อเสียงหนึ่งตรงนี้ค่ะ ฟังมันก็ยังเขา ยังได้กับบ่
ด่างสอนใหญ่ไปพร้อมเด้อ
ยังได้กับบ่หวานดอก
ถ้าได้กินกับข้าวเจ้า
แม่บ่ได้เอาน้ำตาลมาโรยหน้ามัน <laughs> แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติ เป็นผลไม้ ยำง่าย แม่ได้บาด
ชื่นใจคือบ่เอาซื้อบักพร้าวแก่มาลองเบิ่งจักมื้อได้ไหม
จ้ะ
เฮ็ดสู่กิน พร้าวแก่แก่มาขูดเอง
กินแล้วกินยาเนี่ยนะ มีเวลามาขูด
กะทิน่ะมันบ่แซ่บกะทิที่มันสำเร็จมันต้องมาพิคั้นเอง
อยากให้ฟัง
กินทุเรียนก่อนแล้วกินแตงมาแล้วลงทุ่ง แม่กินกับข้าวแซ่บเฉย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ